สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สบายดีพี่ FC ทุกคน สบายดี มื้อนี้ทีมงานของเฮาจะพาไปเบิ่งตลาดสดตอนเช้าของเมืองเซโป แต่ว่ารอบนี้มีแต่อาหารป่าและอาหารพื้นเมือง การอยู่กินของเขาก็ง่ายง่าย
อะไรนะพี่ ผักเยอะพี่ผักเยอะ ครับบรรยากาศตลาดเช้าครับเพื่อนปลาหลายหลาย ครับผักชาวบ้านเพิ่นเอาผักมาขายเนาะโอ้กบยังมาตัวใหญ่แท้ อันนี้กบยังครับน่ะมันคือตัวใหญ่แท้
ธรรมชาติ
กบบ้านเฮานี่บ่
บ้านเฮานี่
กบภูเขาบ่หรือว่ากบในไร่ในนาเฮา
นะให้นะนานะโห้ย
กบในในให้ในหนาแล
น้อง้
วในห้วยในหอง
โอ้ตัวใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้กบมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งครับกบ
มีตัวใหญ่มีตัวน้อยซ้ำกันธรรมชาติ
ธรรมชาติขุดเอาสดๆเลย
ขุดเอาในไร่ในนาเฮาเนาะ ยังมีหลายเนาะแต่เนาะ
หลายอยู่
โอ้นั่นนะครับกบมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลากะ งามๆเนาะอุดมสมบูรณ์ ยังเป็นๆอยู่เนาะปลาก็ได้
โดยยังเป็นๆอยู่ป่านั่นเด็ก
อืม
เอาขึ้นใหม่ๆเอาขึ้นแต่เสใหม่ๆ
เอาขึ้นแต่เซ่
ปลาเส
ปลาน้ำเซ่เฮาเนาะ โอ้ย มีฮอดกระหอกว่านั่นกระหอก <laughs> กระหอกแล้วดกขนกระหอกครับ กระหอกแดงเนาะ อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ อุดมสมบูรณ์หลายขอบใจด้วยครับเด้อ ครับเบิ่งครับแนวกินแนวอยากในตลาดนี่โอ้หลายเลยครับอุดมสมบูรณ์หลายเพื่อน
มีหลายมีครบสูตรมี
มีทุกอย่างเนาะมีผักมีปลาเนาะปลาบูก็มีเนาะ
อย่าง
โอ้ขอบใจด้วยครับเด้อโอ้สุดยอดเลย
ปลามีปลาในตัวนี้นี่
นะครับปลาบูก็มีปลาขาวก็มีโอ้สุดยอดเลยพี่ ปลาขาวก็มีเนาะครับ งามมีแต่โตซำฝ่ามือเนาะแม่เนาะ <laughs> นี่ครับปลาขาวเรา เห็นป่ะ มีแต่โตสวยๆครับปลาบูโตบอกซำแขนนี่เพื่อน
มาปิ้งลองเบิ้งปลางามๆนี่
<laughs> เฮาต้องถาเพิ่นมารับเฮาก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดกินบ่เฮาถาเพิ่นมารับเฮาอยู่ สิเข้าไป
เอามืออันนั้นเบิ้งมาปิ้งกินลองเบิ้งว่าป่าอยู่ลาวนี่แซ่บบ่
ชนเผ่า แซ่บคือกัน แซ่บ
คือกันกับป่าอยู่พังพุ่นบ่หั่นนะ
แซ่บคือกัน ครับแซ่บคือกันครับผม
กันกับป่าอยู่พังทองคุณบ่
<laughs> แซ่บคือกันครับขอบใจด้วยครับเด้อ ครับมีเจียพร้อมเห็นบ่ ตัวเจียก็มีกระรอกก็มี นก ก็มีแต่ตัวงามเนาะนกเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นนกเพียงแน่เนาะครับเนาะ นกกระโตงบ่โอ้อันนี้นกกระโตงเพิ่นว่า ไม่ช่วงนี้ของเยอะพี่ของขายเยอะเห็นไหมครับ ตัวเจียครับเพื่อนๆ ตัวเจียมีแต่ตัวใหญ่ๆเพื่อนเห็นบ่ แล้วกำลังนั่งลกฝนได้หลายเติบได้เนาะครับเนาะ โอ้สิเบิดแล้วบ่
ก็ เอาไปลาบเนาะ
เอาไหมล่ะ
ไม่ไม่อันนี้ก็เอาไปลาบใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่ แต่คนที่จะออกมารับเนี่ยนัดกันตอนเช้าเนี่ยไม่รู้เช้าแค่ไหน
เขารอเราอยู่ไหม
ไม่แน่ใจ แต่ไม่ได้บอกเขานะพี่ เดินตลาดครับของปลา หลายลีนเพื่อนมาเที่ยวในของปลาเต็มที่เลยครับ สุดยอดเลยครับผม เอาเฮายางไปทางนั้นเพิ่นสิขายหมูครับเพื่อนๆครับแถวนั้นเพิ่นสิขายหมูเนาะหมูปิ้ง บรรยากาศครับเบิ่งครับปลาครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆครับเพื่อนๆเห็นบ่ อุ้ยเนาะ ปลาน้ำเซ่ได้เนาะครับเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ เบิ่งครับ ปลาสดๆเลยเนาะ ปลา ขายในได้ครับเนี่ย โอ้โลละ
โลละ50
100
อ๋อโลละ100
50,000ก็เป็นของเราก็100พอดี
50 บาท
50,000โลละ100โอ้ตัวหนึ่งก็หลายโลอยู่วะพี่ เข้าไปเห็นยังกินครับ
ก้อยลาบเนาะ
โอ้อันนี้เขาขายหอดจักโมงขายหอดจักโมง9 โมง แต่แม่น ถ้าเขาออกมา ถ้าเกิดเขาจะเอาเพิ่นก็ไปนู่น เดี๋ยวถ้าคนออกมารับข่อยเพิ่นสีเฮ็ดข่อยสิซื้อไป ถ้าเพิ่นก่อนเพิ่นออกมาประมาณ7 โมงกว่า
7 โมง8 โมง
เดี๋ยวสิมาซื้อน้ำอยู่เด้อ เนี่ย เดี๋ยวให้เขาออกมาก่อนเขาย่านเขาออกมาจากบ้านคุณนะเขามารับ เดี๋ยวสิมาซื้อซอย เฮานี่บ่ มาแต่มุกครับมุกทหาร นะครับปลามีแต่ตัวใหญ่ครับโลละ100เพื่อนปลา โอ้อันนี้ไก่ปลาคือไก่บ้าน
ไก่ป่า
โอ้ไก่บ้าน เบิ่งครับไก่ครับ ไก่เป็ดครับเป็ดเนาะอันนี้เนาะ ดูดิพี่ เห็นไหมพี่ แม่นน่ะ เป็นตาซีออนขากเนาะโอ้ มีโตนอ้วน
เอาในแม่งามๆในใหม่ๆ
เขามาเที่ยว
ฮะ
เขามาเที่ยว จักสิเอาไปเฮ็ดกินอยู่ไส เบิ่งครับเพื่อนๆครับเห็นตัวใหญ่ๆซะ ยังมีเนาะช่วงนี้มีหลายเนาะ
มันมีช่วงนี้นะถ้าการไม่ได้ใดนะ
โอ้กำลังได้มื้อนี้บ่
แต่พอเวลาเราช่องช้ำเดือนยังบ่มี
โอ้บ่มีเนาะ
ว่าแม่เป็นชีวิตของมือแมงนี่กะ ทำไปจับขึ้นโคแล้วได้
เขาเจ้าขึ้นแล้วได้เนาะ
โอดมันเป็นยาเด้
โอ้แม่นๆครับ
ขายเป็นโล ขายเป็นโลบอกเป็นตัว
ถ้าบ้าน
ทำเป็นโลดองเรา
เฮาก็เป็นยาแม่นอยู่
ตากในแดดจะมองมันแห้งกับดองเรา
ครับ เม่นครับเพื่อนๆครับมีแต่ตัวใหญ่ๆคนไปหาก็เก่งเนาะแม่เนาะ โอ้ขอบใจด้วยครับเด้อ บรรยากาศกับตลาดเช้าเมืองเซโปนเนาะเพื่อน
นี่ค่ะว่ามือนะ
นี่ครับเป็นขายไก่ขายเนื้อ
อันนี้เข้ากัน
เดี๋ยวเพิ่นสิ โอ้เบิ่งครับเพื่อนๆเพิ่นขายขา
กินได้
โอ้มีบางพร้อม
คอยเอิ้นแสนปลาย 150,000ปลา2
เบิ่งครับเพื่อนๆครับ
โล
มีบางพร้อมเพื่อนๆ
เขาขายโล90 100,000จะยอมแล้วชื่อก็บ่ได้เขาชื่อ130,000แล้วก็140,000จะ เอาบ่ ก็ได้10,000นะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะนี่เนาะ
อันนี้เอิ้นกระทั่ง
โอ้อันนี้กระทางเนาะ โอ้
เออ
อันนี้กระทางครับเพื่อนๆครับ กระทาง
ตัวกระทั่ง
โอ้กระถางเนาะยังมีอยู่เนาะครับเนาะ
10 ปีมีละเธอเขาก็ได้เธอเดียว้นี่แล้วหมด
โอ เพิ่งได้เนาะเพิ่นขายกันแนวใดนี่เอาถามหน่อยเด้อ
คอยเอิ้น50เพื่อลูลานเตอร์
โอ้100เนาะเป็นเงินไทยเนาะ50,000ครับเป็นเงินไทยก็100อันพวกนี้ได้สบางเลยครับ
35
โอ้บาง35
35เงินละ
เป็นลาวเนาะ บางกับ35ครับ60 70 บาท เป็นเงินไทยเนาะโอ้ครับยังมีบางอยู่เนาะ
เออ รุดกว่านั้นมีได้
โอ้กับกระถางกับบางครับขอบใจด้วยแม่เด้อ ครับเดินตลาดครับ ของปลาครับมีบางครับตัวละ70 บาท บางหัวงอกนอนเพื่อน เบิ่งครับหนูโตใหญ่ๆครับไก่ปลา อันนี้ไก่ปลาบ่
จ้าแม่นแหละไก่ป่า
โอ้อันนี้ไก่ปลาก็มีครับเพื่อนๆ มีไก่ปลามีหนูตัวใหญ่ๆ
เลยเด้อ